อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ท่านผู้ชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม แต่ถ้าอดใจไม่ไหวก็คลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีสหายสายลงทุนทุกคนพบกันเช่นเคยกับผมจานบัตทัศนะเซียน มาพร้อมกับการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อคืนนี้จานขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปแบบบวกๆทั้งหมดเลยนะเพื่อนนะ แม่เสียดายนะเจ้าไปตัวนะไม่งั้นนี่กินเรียบกันทั้งสี่ตัวเลยทีเดียวนะ ก็มั่นใจว่าหลายคนที่ตามจานเมื่อคืนนี้ได้กำไรกันแน่นอนนะแต่สำหรับใครที่ยังขาดทุนไปเนี่ยก็กลับมาเล่นตามจานได้แล้วนะเออ แต่สำหรับถ้าใครที่ยังไม่มีทุนเอาไว้ทำกำไรคืนนี้นะจานก็มีตัวนี้นะเพื่อนๆนะเอามาลองทำทุนกันนะเพื่อที่จะได้เอาไปเล่นเต็งเล่นสเต็ปคืนนี้กันต่อนะเพื่อนนะ ก็เป็นตัว Treasure of Aztec นะขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะเพื่อนนะ เนี่ยตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะว่าคูณหนักคูณเต็มแจกหนักแจกดีนะเพื่อนนะจานก็อยากจะมาลองดูเหมือนกันนะว่าวันนี้เนี่ยจะทำทุนได้สักเท่าไหร่หรือว่าเจ้าเกมเนี่ยจะเอาทุนจานไปนะเพื่อนนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปลองดูกันเลย ก็เจียดงบมานิดหน่อยนะจากกำไรเมื่อคืนนะสามร้อยกว่าบาทก็เดี๋ยวกะว่าจะลองดูนะว่าจะได้หรือว่าจะโดนนะเพื่อนๆนะเออเดี๋ยวมาเริ่มกันที่เบ็ดละสิบบาทก่อนเลยแล้วกันนะ อ่ะไป ไปดูกันว่ายังไง ติดอะไรไหม scatter มาสามตัวติดไหม โอ้โหไม่ติดนะ อ่ะไม่เป็นไร ไปดูกันต่อเลย ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าคูณหนักนะคูณแน่นแน่นๆหลายๆชั้นเลยทีเดียวนะถ้าได้เนี่ย อืมมาว่ะเพื่อนๆเฮ้ย เท่าไหร่ โอ้โหคูณสองนะแค่คูณสองก็สองร้อยกว่าบาทแล้วนะเออเอาดิ สวยๆนะอ่ะไปต่อกันเลยนะยังไง ก็ มันก็โอเคนะตัวนี้เนี่ยอาจารย์ว่านะถ้าได้นะเออ ติดคูณมันหลายชั้นน่ะเอ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยเพื่อนๆคูณสองละคูณสามเพื่อนๆเอ้ยเอ้ยคูณสี่ด้วย โอ้โอเค ร้อยกว่าบาทนะรอบนี้นะ อืม ก็ได้งบเพิ่มเข้ามาแล้วนะอ่ะต่อต่อยังไง ต่อไปเลย ถ้าไม่เป็นการให้เสี่ยงนะเพื่อนนะเราเริ่มที่ bet น้อยๆก่อนนะเพื่อนนะแต่ถ้าใครที่แบบยังอยากได้เพิ่มเนี่ยจานแนะนำนะเนี่ยลองเพิ่ม bet ดูนะถ้ามันนิ่งเนี่ยลองลองดูนะ ก็แล้วแต่ step ของแต่ละคนนะแต่จานเนี่ยลองเล่นแบบนี้ดูนะอ่ะอยากได้เยอะหน่อยก็เอาที่ห้าสิบเลยแล้วกัน มาดูกันว่าจะได้ไหม เฮ้ยติดคูณหนึ่งคูณสองด้วยเพื่อนๆโอ้โหยี่สิบบาทก็ยังดีนะเออเอาดิ ต่อเลย อือหือนิ่งกริบ เอ้ย รอบนี้เอ้ยติดอะไรมา คูณสองโอเคคูณสามเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ย โอเคคูณสาม สี่ร้อยกว่าบาท เออตอนนี้งบ เก้าร้อยกว่าแล้วนะจานเนี่ยอยากจะได้สัก สองพัน นะเอาจริงๆกำลังสวยนะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เนี่ยจานว่า เอาไว้เล่นเต็งเล่นสเต็ปกำลังดีนะต่อวันนะเพื่อนนะเออแล้วแต่คนนะแต่จานชอบทุนเท่านี้เอ้ยรอบนี้ติดว่ะเพื่อนๆคูณสามเพื่อนๆยังไงคูณสี่เพื่อนๆมันยังไม่คูณห้าแล้วนะโอ้โห สวยจังเลยดอกนี้เท่าไหร่ครับ โอ้โหพันยี่สิบสองบาทนะเพื่อนนะเฮ้ยมาดีมาดีตอนนี้นี่ยอดรวมก็เท่ากับ จานมีอยู่พันแปดร้อยกว่าบาทแล้วเฮ้ยโอเคอ่ะพอแล้วนะเพื่อนๆนะกำลังสวยนะเออนี่มันต้องมีงบประมาณนี้มันถึงจะน่าเล่นนะบอลนะ เอาละฮะ ก็อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนี่ที่อยากจะทำทุนแบบรวดเร็วฉับไวแบบนี้นะก็สามารถคลิกมาสมัครเล่นเกมกันได้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ เอาละฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟันธงกันต่อเลยดีกว่านะครับไป เอาละครับสำหรับทีเด็ดเซียนบอลประจำวันนี้วันพฤหัสที่สี่สิงหาคมสองห้าหกห้าจานก็ได้คัดทีเด็ดทีขาดเอาไว้เพื่อนๆไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะครับ แต่เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟันธงกันว่าจะมีทีเด็ดตัวไหนกันบ้างเราไปดูผลประกอบการของเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับ ปะ คู่แรกโบโดกลิมเปิดบ้านถล่ม เอฟ เค ซากิริสไปได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์คู่นี้จานให้ต่อโบโดกลิมที่ราคาลูกครึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปเต็มๆเลยนะครับ คู่ที่สอง ไอ เค บราเก้เปิดบ้านเฉือนชนะออสเตอร์ซุนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้จานให้ต่อ ไอ เค บราเก้ที่ราคาหนึ่งลูกสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็เจ้ากันไปไม่มีใครได้ใครเสียนะครับ คู่ที่สามบรัมมาปอยคาน่าเปิดบ้านเฉือนชนะ เอส เค ออเรโบรไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้จานให้ต่อบรัมมาปอยคาน่าที่ราคาครึ่งควบลูกสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปหนึ่งมุมนะครับ และคู่ที่สี่วาลูเรยวิกเปิดบ้านเอาชนะฮัฟนาฟยอดูไปได้สองประตูต่อศูนย์คู่นี้จานให้ต่อวาลูเรยวิกที่ราคาปปสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปเต็มๆเลยนะครับ สรุปผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าไปถึงสามตัวแล้วก็เจ้าไปหนึ่งตัวนะ ก็ต้องบอกว่ากลับมาดูดีมีกำไรอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนเออเมื่อคืนเนี่ยอาจารย์ว่าหลายๆคนน่าจะมีกำไรกันนะครับ อาจารย์ก็ยินดีด้วยนะส่วนเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่ยังขาดทุนไปเนี่ยก็กลับมาเล่นตามอาจารย์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เอาล่ะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปฟันธงชี้เป้าทีเด็ดประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างเราไปดูกันเลย คู่แรกเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกรีการ์ดฟุตโบล่าทีมรองจ่าฝูงจากศึกเวสลีกาลัตเวียจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของฮิบเบอร์เนียน เอฟ ซี ทีมแชมป์เก่าจากศึกพรีเมียร์ลีกมาลตา คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอน สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีหรือราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางรีการ์ดฟุตบอล่าเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะ ส่วนราคาสูงต่ำที่โต้เปิดมาเนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งนะ คู่นี้เนี่ยสกอร์ต่ำก็น่าสนใจนะแต่จานเนี่ยก็ชอบไปที่หน้าบอลมากกว่านะ คู่นี้จานมองว่ารีการ์ดฟุตบอล่าเนี่ยข่มทีมเยือนอยู่พอสมควรเลยนะด้วยความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังมาเนี่ยรีการ์ดเนี่ยเฝ้าลังนี่ทำผลงานได้ดีมาตลอดเลยนะเจอกับทีมเยือนฮิบเบอร์เนียนเนี่ยที่เล่นเกมเยือนได้ไม่ค่อยดีและศักยภาพของทีมก็เป็นรองแบบนี้นะจานมองว่าเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยเอาชนะได้อย่างน้อยหนึ่งลูกนะเป็นอย่างน้อยเลยนะเพื่อนนะคู่นี้เนี่ยจานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ ต่อรีการ์ดฟาดกำไร คู่ที่สองเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเช่นกันโมน เอฟ เค ทีมจ่าฝูงจากศึกนอร์เวย์เอลิเตเซเรียนจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของคิสวาดา เอฟ ซี ทีมรองแชมป์เก่าจากศึก เอ็น บี วัน ฮังการี คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนเที่ยงคืนตรงในราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางโมน เอฟ เค เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะ ส่วนราคาสูงต่ำที่โต้เปิดมาเนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งนะและอาจจะมีไหลไปเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะ คู่นี้เนี่ยสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็ยังเล่นยากเหมือนเดิมนะจานก็ยังชอบไปที่หน้าบอลมากกว่านะเพื่อนๆคู่นี้เนี่ยจานมองว่าโมน เอฟ เค เจ้าบ้านเนี่ยเป็นต่อทุกขุมกำลังเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นความได้เปรียบที่เล่นในบ้านประสบการณ์ในการเล่นบอลถ้วยยุโรปนะแล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว เกมนี้เนี่ยคิสวาด้าถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ทำผลงานมาได้ดีในช่วงหลังนะแต่โดยรวมแล้วพวกเขามาเยือนเกมนี้เนี่ยโดนโมนจัดหนักจัดเต็มแน่นอนและจานมั่นใจมากๆเลยว่าเกมนี้เนี่ยมียิงขาดอย่างน้อยสองลูกแน่นอนนะเพื่อนๆนะ จานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ ต่อโมน เอฟ เค เปกำไรชัวร์ คู่ที่สามก็เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเช่นกัน เซฟซี่ โอ เอส เค ทีมอันดับเจ็ดของตารางจากศึกลีกาวันโรมาเนียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นทีมจ่าฝูงจากศึกสวีเดนอัลสเวนสคาน คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนตีหนึ่งตรงพอดีมีราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางเยอร์การ์เด้นทีมเยือนต่ออยู่ที่ปปนะ ส่วนราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะ คู่นี้เนี่ยจานว่าสกอร์สูงน่าสนใจนะแต่หน้าบอลเนี่ยก็น่าเล่นเหมือนกันนะ จานมองว่าเกมนี้เยอร์การ์เด้นมีโอกาสชนะสูงกว่านะเพียงแต่ว่าสกอร์สูงมันน่าเล่นมากกว่าเพื่อนๆเพราะด้วยความที่เซฟซี่เจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมที่เฝ้ารังแล้วทำผลงานได้ดีมากๆส่วนเยอร์การ์เด้นเนี่ยก็เป็นทีมที่ชอบเล่นเกมบุกอยู่แล้วด้วยเนี่ยเกมนี้จานมองว่าใส่กันมันแน่นอนนะน่าจะมีประตูเกิดขึ้นอย่างน้อยเนี่ยสามลูกนะ ในราคาสูงต่ำที่โต้เปิดมาแค่สองลูกควบนี่จานว่ามียิงทะลุกันแน่นอนเลยนะใครจะแพ้จะชนะเนี่ยจานเดาไม่ออกนะแต่จานว่ายิงกันเยอะแน่นอนเกมนี้จานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะเพื่อนนะ เล่นสกอร์สูงรุ่งแน่นอน และคู่ที่สี่ก็ยังเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเช่นเดียวกันนะครับ ไวกิงเกอร์ริยาวิกทีมรองจ่าฝูงจากศึกไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเลสพอตนานทีมแชมป์เก่าจากศึกโปแลนด์เอ็กซ์แทรกลาซา คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีโดยราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางเลสพอตนานทีมเยือนต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะ ส่วนในราคาสูงต่ำที่เปิดมาเนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งนะเพื่อน คู่นี้เนี่ยสกอร์สูงก็น่าสนใจนะแต่จานเนี่ยชอบไปที่หน้าบอลมากกว่านะเพื่อนๆจานมองว่าเกมนี้เนี่ยเลสพอตนานเนี่ยไม่ได้เป็นต่ออะไรเจ้าบ้านไวกิงเกอร์สักเท่าไหร่เลยยกเว้นประสบการณ์บอลยุโรปที่พวกเขามีเนี่ยจานมองว่าไม่น่าจะเป็นต่อนะแล้วเกมนี้ดันมาต่อครึ่งควบลูกเนี่ยจานมองว่าเจ้าบ้านไวกิงเกอร์เรกยาวิกที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งและเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากในปีนี้เนี่ยไม่แพ้แน่นอนนะเผลอๆเนี่ยอาจจะเก็บชัยในบ้านได้เลยนะ จานมั่นใจมากๆเลยว่าไวกิงเกอร์เรกยาวิกไม่แพ้จานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ อยู่รองไวกิงเกอร์เจอกำไรชัวร์ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับการชี้เป้าฟันธงทีเด็ดประจำวันให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอาไปลงทุนกันเหมือนเดิมนะครับ และเช่นเคยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้บอลเต็งหรือบอลสเต็ปเพิ่มเติมหรืออยากที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยจานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันไปทุกๆบินเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล